สวัสดีครับนะ วันนี้เรา มี เอฟ ซี ครับนะ เป็นใจดีครับนะ ส่งกระดิ่งเอ้ยคลิกครับนะมาให้ SanMinifarm ครับนะเอากล่องเขาเป็นอย่างสี่ครับนะ เอ่อ ด้วยความยินดีนะครับนะ <laughs> นี่ครับ มาครับนะ เอ่อขออนุญาตนะครับนะ ให้ดู นี่ครับ ส่งมาฮอดแล้ว นะ ถึงประมาณบ่ายๆนะครับเนาะพอดีบอยูเพิ่นโทรมา ก็ เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับนะว่าเพิ่นส่งหยังมาให้ครับนะ สำหรับคุณ เมดี้นะครับนะ เพิ่นว่า ส่งของมาให้เดี๋ยวเราแกะเบิ่งก่อนครับนะ เอา <laughs> เอ๊ะเหมือนจะออกครับ แต่ packing มาอย่างดีครับนะ packing มาอย่างดีเลยครับนะ จืด อ่าครับ แกะเรียบร้อยครับนะ เป็นอะไรครับมารุ่นกันนะครับนะอ่าครับนะ นี่ครับ packing อย่างดีครับนะ นี่ฮะ โอ้โหครับนะ คลิกอย่างสวยเลยครับนะ อีกสองอันครับนะให้มาสองอันครับโอ้เตียงว่างนี่ครับนี่ครับสุดยอดเลยครับนะ เดี๋ยวจะแกะอีกให้เบิ่งครับนะ นี่ครับ อืม ออกมาอย่างนี้โอ้โหครับนะ สุดยอดเลยครับนะ โอ้ฉีกใหม่อย่างดีครับนะ นี่ครับโอ้ดังดีครับ โอ้นี่เอาไว้จะโชว์ว่านะวากาไปแขนให้งัวเลยครับสวยงามมากเลยครับนะ นี่ครับโอ้โห สวยงามสวยงามครับนะ เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับนะสำหรับคุณเมลีนะครับ เดี๋ยวนะครับอีกอันหนึงครับนะ นี่ครับสองอันครับนะส่งมาคู่เลยครับนะ เพิ่นว่าอยากได้บ่เพิ่นว่าอยากได้ละเนาะครับนะ <laughs> เป็นคนที่มักคลิกครับนะโอ้ได้คลิกสวยงามดีครับนะดังดีครับสองอันครับนะ นี่ครับโอ้ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับนะ ที่ ส่งมาให้ครับนะโอ้ดีใจครับเนี่ย โอ้ครับ ครับดังอย่างดีครับเนาะสองอันเป็นคู่ครับนะ จะให้แขนแม่ใดล่ะครับเนาะ <laughs> อย่าเก็บไว้พุ่นแล้ว <laughs> โอ้ยถ้าเบิ่งอันหนึ่งแขนอันหนึ่ง <laughs> เอาน่าจะเป็นโอ้อันงาม ย่านมันย่านมันเสียนะครับเนาะ <laughs> เอาไว้แขนย่านมันเสียในป่าเสียดายครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนะ สองอันนี้ สวยๆทั้งนั้นเลยครับไม่กล้าเอาไปให้แขวนให้วัวเลยครับเนาะนี่ครับเนาะ ดังดีครับ นี่ครับ จะ ในใจก็คิดว่าสิไปใส่ให้แม่ เอ่อทวีศักดิ์นะครับตัวหนึ่ง บริษัทก็เป็นคูณบ้านครับ ถ้าใส่ก็คือทวีศักดิ์กับคูณบ้านมันท่านมีครับส่วนคำแพง น่าจะบ่ทันใส่ครับ หรือว่า อยากให้ใส่แม่ใดครับเนาะ <laughs> แต่ว่า ถ้าเป็นแม่อ่าน้ำตาลนี่ใส่คลิกแล้วเพิ่นเฮ็ดเสียอยู่บ่เซาครับนะ ก็เลยบ่มั่นใจครับเป็นอ่า เอ่อสมโชคครับ นะบ่ไว้ใจคือกันย้านหายสมโชคก็พอได้ลุ้นอยู่ครับนะสมโชคก็เคยเฮ็ดหายอยู่อันหนึ่งแต่อืมถ้าเป็น นอกเหนือจากนั้นก็เพิ่นมีของเพิ่นอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นแม่ กะโหลงนี่มันบ่มีตัวให้ครับนะกะโหลงนี่ต้องเป็น แม่อึ่งเผากับอ่าบุญโฮมเท่านั้นครับนะ ครับจั่งซั้นก็จะเหลืออยู่ช้อยก็จะเหลืออยู่ แม่ทวีทรัพย์อ่าแล้วก็ เอ่อทวีทรัพย์คำแพง คูณบ้านนะครับนะ ที่ใส่ได้ครับนะ สองอันนี้ครับนะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคุณเมลี่นะครับนะ เอฟ ซี มาโดนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นซื้องัวแล้ว ขายครับเพิ่นสั่งมาแล้วบ่ได้ใส่นะครับนะอ่ะอันนี้ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับนะ ส่งมาให้ครับนะ จะเอาไปแขวนอยู่แต่ว่า มาถามมันก่อนว่าแขวนได้จักตัวจะเก็บไว้จักอันหนึ่งครับนะ เก็บไว้เป็นที่ระทึกเอาที่ระลึกครับนะ เก็บไว้ห้อยไว้ นำหมู่ครับนะไว้จะเบิ่งครับนะมักสวยงามครับนะงามอีหลีครับนะ ยางดีครับไม้ยางดีดังยางดีครับเนาะ เอาไปแขวนในป่านี่ก็ย้านเสียย้านหายแต่ว่าเพิ่นซื้อมาแขวนนั่นล่ะ เนาะ อ่ะแล้วคลิปนี้นะ ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะให้เพิ่นเบิ่งว่า ได้เรียบร้อยแล้วนะขอบคุณคุณเมลีหลายๆนะครับนะ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้ขอบคุณครับนะนี่ครับ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม